สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ วันนี้จะมาซื้อผักไป นี่ผักชีนะเนี่ย กำละ 89p จะซื้อผักเอาไปว่าพรุ่งนี้จะไปทำน้ำยาขนมจีน กำหนึ่งก็น่าจะพอ ผักชีที่เมืองนอกโดยมากมันจะไม่ขายไอ้รากด้วยมันจะไม่ดีตรงเนี้ย วันนี้ทำไมผักชีลาวไม่มีนะ ตั้งใจมาซื้อผักชีลาว โอ้ยกระหล่ำหัวมัน ซื้อลาดิบ ธรรมดาก็ปลูกเองนะทุกปีนะ เดี๋ยวจะไปตลาดแขก ตรงนี้มันของฝรั่ง ไปซื้อไอ้ ขายปอนฝ่าเลย มาแต่เช้านะคะ คนไม่เยอะ ธรรมดาจะคนเยอะมาก เดี๋ยวไปดูพริกแดงกันนะ นี่นะ ถ้าเป็นคนไทยก็นี่เลย นานๆมาก็ซื้อเก็บไว้เลย แพ็คละ2 ปอนด์เลยนะเนี่ย ไม่ใช่ถูก แต่มันเม็ดมันสวยดีอะ2 ปอนด์ก็น่าจะ 80 บาทนะ ตีไว้ว่า 80 บาทก่อนนะคะ เพราะว่า บางทีมันก็น่าจะมากกว่า80เพราะว่ามัน แล้วแต่ราคาเงินปอนด์เงินปอนด์นี่ก็ เดี๋ยวไปดูถุงออกดิ99พี่ พรุ่งนี้จะทำขนมจีนน้ำยา เดี๋ยว ปอนด์นะบางทีมันก็ได้40 45 4อะไรแล้วแต่มันจะขึ้นขึ้นลงลงนะ เดี๋ยวไปดูผลไม้สักนิดนึงว่ามันจะมีอะไรไหม นี่ก็ผลไม้นะคะ จะกินอะไรดีผลไม้ ดูมะม่วงเนี่ย เดี๋ยวเอามะม่วงไปสักแพ็ค มะม่วงมันก็แพ็คละ2 ปอนด์ ลูก ส้ม สตรอเบอรี่เนาะลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวขอสตรอเบอรี่สักแพ็ค ปอนด์50ประมาณ60-70 บาท ตอนนี้ไม่ได้เช็คเงินปอนด์เลยว่ามันราคาเท่าไหร่ประมาณนั้นนะ40 กว่าบาท ก็จะไม่ได้ซื้อเยอะเดี๋ยวจะไป คล้ายๆเทคโก้โลตัสนะ มาดูต้นหอมเนาะสักกัน เขาปลูกต้นหอมได้งามจริงๆ ร้านนี้ซื้อแค่นี้ก่อน นี่เดี๋ยวจ่ายเงิน โอเค ว่ากี่บาท
We need to get that banana over the door.
วันนี้มันจะเช้านะคนยังไม่เยอะเพราะมาตั้งแต่9 โมงเช้านะคะ เดี๋ยวจะไปเดินต่อร้านแขกจะไปซื้อถั่วฝักยาวกับมะเขือ ตอนนี้มาร้านแขกนะคะ จะมาดูถั่วฝักยาว ดูสิหัวปีก็มีเนี่ย ขนุน อันนี้มะเขือ มะละ จะซื้อมะเขือไปสักหน่อยนึง ดูซิมีถั่วฝักยาวไหม เดินหาถั่วฝักยาวเนี่ย มันไม่ค่อยกรอบนะ มะเขือยาวฝักถั่วฝักยาวที่ต้องการ แต่มันฝ่อๆแล้วเนี่ย ไม่ค่อยดีแล้ว เซ็งเลย เหี่ยวแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกร้านนึงว่ามันดีไหม มันเป็นร้านแขกใกล้ๆกันมาเดินมาดูอีกร้านก็ถั่วฝักยาวร้านมัน ฝ่อมากเลย นี่ดีนะ อุ้ย แค่นี้ฮัลโหล
Hello. Yeah, oh, okay. Yeah, I appreciate it. Yeah, thank you. Hello. Everything okay?
Yeah, everything okay.
535, please.
Huh?
535.
Okay. My friend come here sometime.
Yeah.
Because I not together for a long time.
Mm.
I will see her in next week. I think
Yeah.
we come to
535. That's it. The festival maybe or something. Stop it here.
Next week we come to Thai Pan restaurant.
Thai festival maybe, yeah, the festival, eh?
Maybe we come see you for buy this one.
Okay, no problem. Yeah. Thank you. See you later. Yeah.
<laughs> Bye bye.
Definitely. Yeah. See you later.
แค่นี้นะคะ จะไปก่อนนะคะ